ลาดพร้าว101ตอนกลางวัน เที่ยงกว่าๆเที่ยงครึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาเล่นนะ มีแต่ร้านค้ากำลังตั้งร้านอยู่ คนก็ประปราย ยังไม่ค่อยมี ความเคลื่อนไหวอะไรมากมายนะ เมื่อคืนนี้เล่นกันดึกมาก เกือบจะสว่างแล้วมั้ง เที่ยงคืนคนยังแน่นรถยังติดเต็มไม่มี ทีท่าว่าจะเลิก ไม่มีทีท่าว่าจะขยับ ทั้งรถทั้งคนแน่นไปหมด น้ำนอง วันนี้น่าจะ เย็นๆนั่นแหละกว่าจะมีคนออกมา เพราะกลางวันแดดร้อน ร้านค้าก็ตั้งกัน ถนนก็ขาวโพลนไปด้วยดินสอพอง ยังไม่ค่อยมีร้านขายของที่ออกมาเปิดร้านนั่งร้าน มีบ้างแต่ก็ ไม่เยอะ เริ่มมีคนเล่นบ้างแล้ว 2-3 ปีหลังมานี่รถ คนมาเล่นไม่รู้ว่ามาจากไหนบ้างเยอะมาก ทั้งคนเล่น พื้นที่ทั้งคนนอกพื้นที่เข้ามา ทั้งรถปิกอัพทั้งรถมอเตอร์ไซค์ เยอะแน่นเต็มทุกพื้นที่ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งก็ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะ ถนนก็ยังโล่งวิ่ง รถผ่านไปมาได้สะดวก ช่วงนี้ช่วงกลางซอย ปกติช่วงนี้ถ้าเป็นตอนเย็นๆนี่คนจะเล่นเยอะมากช่วงนี้ แล้วก็จะมีช่วงแถวหน้าวัด แต่ตรงนี้แยกเลี้ยวซ้ายจะออกลาดพร้าว87ถ้าเป็นตอนเย็นจะวุ่นวายมาก ทั้งวันธรรมดาทั้งวันปกติ วันธรรมดาปกติแล้วก็วันเทศกาลสงกรานต์วุ่นวายมาก ตอนนี้ขาออกไปทางฝั่งโพแก้ว อันนี้หน้าโรงเรียนวัดบึงทองหลาง เมื่อวานนี้มีรถบรรทุกน้ำมาจอด2 คัน อยู่ตรงนี้ มีตำรวจตั้งด่าน แต่วันนี้ยังไม่มีไม่รู้มีตำรวจหรือเปล่าวันนี้ตอนเย็น อาจจะมีตอนช่วงเย็นๆ แต่ตอนเย็นๆขับรถเข้ามาไม่ได้เลย เพราะมันรถมันไปไหนไม่ได้ มันจอดนิ่งอยู่กับที่ ในช่วงนี้ปกติก็จะมีคนเล่นกันเยอะ ในวัดบึงทองหลางบอก ช่วงนี้ก็มีงานประจำปีด้วยปกติก็จะมีช่วงประมาณกลางเดือนมีนาหรือปลายมีนาแต่ปีนี้ทำไมเขาล่นมา เป็นเดือนเมษานี่ก็ไม่รู้นะ แล้วทุกทีก็จัดกัน10 วันเดี๋ยวนี้เหลือกันไม่กี่วัน เลี้ยวขวาออกซอยโพแก้ว เมื่อวานซอยโพแก้วในช่วงเย็นๆคนก็เยอะเพราะว่า ในซอย101มันคนมันแน่น คนก็ขยายออกมาข้างนอกตรงนี้ แต่เมื่อก่อนตรงซอยนี้มันจะไม่ค่อยมีคนเล่นกัน ในเล่นเฉพาะในซอย101แต่ปีนี้เนื่องจากมันคนเยอะ หน้าวัด ขาออกไปปากซอยลาดพร้าว101ไม่ โหดจัง